ฮ้อนเอาเด้ คือว่าจั่งซี้เนาะ เงินดิจิตอลเนาะ เอ้ย นี่ โทรมาหยังอีกล่ะบักอันนี้ โอ้ย ฮัลโหล ห่วย ว่าจะได๋ก็เดี๋ยวนี้ นี่ มึงสิยืมเงินกูไปเฮ็ดหยังล่ะ ฮะ สิยืมเงินกูไปเฮ็ดหยัง ห่วย มาสร้างว่าแท้บาดนี้ มึงเตะคักแฮงปานนั้นบ่ จนสิได้เสียเงินขึ้นโรงพัก โอ้ย มันก็สิคือกันล่ะกับเมียกูอยู่เฮือน จั่งซั้น โอ้ย คือกันนั่นล่ะ จ่ม
เว้าอยู่หั่นละโทรศัพท์ เว้าอยู่หั่นละ เบิดแต่กินเหล้าก็เว้าโทรศัพท์ ยากแต่ในโทรศัพท์ เอิ้นอิหยังก็บ่ได้ยิน
โอ้ย หลับ คุยกับหมู่อยู่
โอ้ย คุยได้ชั่วโมงหนึ่งนี่ยังบ่แล้วอยู่
คุยกับหมู่อยู่
ออกจากกินเหล้าแล้วก็ไปอันนี้ บ่ได้เรื่องได้ราวอีหยัง เว้าอีหยังบ่เคยสิฟัง เอิ้นอยู่ในเฮือนคอสิแตกก็บ่ได้ยินเนาะ จะเป็นโพด จะเป็นเหลือ ออกจากแนวหนึ่งก็ยากแนวหนึ่ง
โอ้ย โอ้ย เออ เออ เอา สองพันเนาะ โอเค โอเค เออ เออ เว้าอิหยัง คุยโทรศัพท์ มันก็บ่ฮู้เรื่อง หมู่โทรมาว่าสิยืมเงินแหน่ไปเสียค่าปรับ เตะปากเมียมันจ่มดี กูสิใส่คือกันบ่น้อ เมียนี่แหม โพดคือพายแท้ เฮ้ย บ่ว่าแต่เมียไผ เมียหมู่ก็คือกัน เฮ้ย หาเงินให้มันก่อน
เอิ้นอิหยังบ่ได้ยินดอก บ่ได้สนใจ คาแต่ยากโทรศัพท์ เบิดจากเหล้าก็เว้าโทรศัพท์ ต้องเฮ็ดหัวมันกินแล้วกับข้าวกับน้ำ
ห่วย มานั่งตายหยังอยู่นี่ คือบ่ไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
มาถามกินข้าวกินน้ำอิหยัง ซุมื้อคือกินแต่เหล้า บ่ได้ถามหากินข้าวจักเทื่อ มื้อนี้จะมาถามหากินข้าวเฮ็ดหยัง
โอ้ย ฟ้าวๆ ฟ้าวๆ สิพาไปโรงพักอยู่
ไปเฮ็ดหยังล่ะโรงพักน่ะ
โอ้ย สิพาไปติ หมู่มันยืมเงิน สิเสียค่าปรับให้มัน
ไปเสียค่าปรับอีหยังอีก
โอ้ย ค่าปรับแล้วเนาะ มันเตะปากเมียมัน จ่มดีคือเจ้านั่นล่ะ มันสิได้ไปเสียค่าปรับ
สร้างว่าแท้
ห่วย จ่มดีๆ เนี่ยนี่มึงก็เตะปากเมียมัน ที่มึงก็สิได้ไปโรงพัก ที่สิได้ฟ้าวไปประกันมันออกมา ไปเสียค่าปรับให้มัน ฟ้าวๆ เด้อ โอ้ย มันบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอีหยังเนาะ กูใส่จักบาทซะบ่เนาะ แต่กูมีเงินแน่ กูสิใส่โป๊ปากมันจักบาทเบิ่งเมียนี่ โอ้ย เว้ามาแล้วสูน เฮ้ย ฟ้าวๆ เด้อ